แอวอ้าว เฮ้ยหายใจไม่ออก ลูกพี่ กอดหนูมั่งดิกอดหนูหน่อยกอดหนูหน่อย กอดหนูด้วยดิกอดหนูด้วยกอดหนูด้วยใจร้ายกอดหนูด้วยดิกอดหนูเอา เอาหนูมาแล้วก็ไม่รักหนูเลยเนี่ย รักหนูหน่อย ไม่ได้ไม่ได้รักหนูด้วยรักหนูด้วยรักหนูด้วยรักหนูหน่อย รักหนูหน่อยรักหมาน้อยด้วยหมาตัวนิดเดียว อ่ะรักหนูด้วยรักหนูด้วยรักหนูด้วยอ่ะรักหนูด้วยรักหนู อ้าวเจ้านายหายไปไหนเจ้านาย เจ้านายเอ้ยเอาเอา เอามองไม่เห็นเจ้านายเลย
หายไปไหนตัวหนึ่งอ่ะ
เอา ปิกาจู อยู่นี่จ้ามาแล้วจ้า อ้าว
หายใจ
คนหายไปไหนล่ะพี่น้อง
<laughs>
โอ้โหนี่นี่ ลูกเยอะเหลือเกินค่ะ ลูกเพียบเลย อันนี้เอาไว้เฝ้าตอนคืนค่ะเฝ้าเจ้านายค่ะ
เออเจ็บ
เอาเฝ้าเจ้านายค่ะ
นั่งลง
นั่งดีๆสิ เฮ้ยเฮ้ยห่วงเจ้านายมัน สู้เหรอสู้เหรอสู้ใช่ไหม นี่นะ สู้เหรอ นี่ แน่ นี่แน่ เห็นไหม สู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอ สู้เหรอ สู้ใช่ไหม สู้ใช่ไหม
เดี๋ยวโทรศัพท์ร่วงเด้อ
สู้
ร่วงไม่รับผิดชอบ
เอาเอาดิเอาดิ เดี๋ยวไปจับหัวแล้วเอ้ย เอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ เอาจริงใช่ไหม หยุดหยุดดิหยุด หยุดไอ้น้ำมาหยุดหยุด
แมวนี่
นี่พูดไม่เพราะ
นี่ผู้หญิงเหรอ
ไม่น่ารักเลย
ไอ้ได้อยากเจอ
ลิง